สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ พบกันในวันอาทิตย์ที่ 18 มกราคมนะครับ วันนี้อีโต้หยิบฟุตบอลที่น่าสนใจมาวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งหมด 6 คู่ด้วยกันนะครับ ก็มาจากทั้งพรีเมียร์ลีก ลาลิก้า แล้วก็กัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับ แล้วก็วันนี้กิจกรรมทายสกอร์ของช่องเลือกเป็นคู่พรีเมียร์ลีกรอบดึกนะครับ ที่แอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตันนะครับร่วมสนุกทายสกอร์เพื่อรับเงินรางวัลง่ายๆได้เลยนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาพวกเรามาเริ่มพูดคุยกันเลยสำหรับคู่แรกในวันนี้เป็นพรีเมียร์ลีกในเวลา 3 ทุ่มตรง วูฟแฮมตันจะเปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิล สำหรับเจ้าบ้านวูฟแฮมตันนะครับ ก็ จมบ๊วยของพรีเมียร์ลีกอย่างไรก็ตามฟอร์มในช่วง 4-5 นัดที่ผ่านมาเริ่มดูดีขึ้นนะครับ แต่ว่าโอกาสตกชั้นยังสูงอยู่ดีเพราะว่าพวกเขามีแค่ 7 คะแนนนะครับตามโซนปลอดภัยอยู่ตั้ง 14-15 แต้มนู่นเลย ส่วนทางนิวคาสเซิล ในลีกผลงานโอเคนะครับ รั้งอันดับ 6 ก่อนเริ่มเกมมี 32 คะแนนก็ลุ้น top four ได้สำหรับสาลิกาดง วันนี้ก่อนเริ่มเกมวงการได้เสียให้ทางนิวคาสเซิลนะครับ บุกมาเยือนเป็นต่อที่ .75 นะครับ ก็ถือว่า ทุกสำนักมองนิวคาสเซิลดีกว่าพอสมควร คู่นี้เจอกันมา 10 ครั้งนะครับ เป็นนิวคาสเซิลชนะได้ถึง 6 นิวคาสเซิลนี้ชนะวูฟมา 4 นัดรวด เกมแรกเจอกันที่เซนต์เจมส์ปาร์คในฤดูกาลนี้นิวคาสเซิลเฉือนชนะได้นะครับ 1-0 ส่วนที่บ้านของวูฟที่โมลินิวกราว7 ปีหลัง ปรากฏวูฟนั้นแพ้นิวคาสเซิลแค่ครั้งเดียวคือฤดูกาลที่แล้วนะครับ ที่นิวคาสเซิลบุกมาชนะ 2-1 คู่นี้เจอกันเนี่ย เจ้าบ่อยมากๆนะครับส่วนการทำเงินใน 4 ปีหลังสุดเจ้าบ้านกิน 2 ทีมเยือนกิน 1 แล้วก็ยก 1 นะครับสูง 2 ต่ำ 2 สำหรับวูฟอย่างที่โต้ให้ข้อมูลไปนะครับ พวกเขาไม่แพ้ใครมา 4 เกมติดในทุกรายการ ล่าสุดลงสนามในศึก FA ครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเปิดบ้านไล่ถล่มชูสเบอรี่ 6-1 ครับ ส่วนในเกมลีกบุกเสมอเอเวอร์ตันได้ 1-1 ตอนนี้วูฟทำกำไรให้นักลงทุนมา 5 เกมติดแล้ว ส่วนผลงานในบ้านก็เพิ่งเก็บชัยชนะเป็นนัดแรกของฤดูกาลนะครับ เมื่อประมาณต้นเดือนมกราเนี่ย เปิดบ้านไล่ถล่มเวสต์แฮมไปถึง 3-0 นะครับ เพราะว่าก่อนนั้นใครมาเยือนก็มักจะยิ้มหวานเก็บ 3 แต้มนะครับทำให้เป็นเกมล่าสุดที่วูฟทำกำไรจนได้ ช่วงนี้ฟอร์มโอเคขึ้นนะครับสำหรับวูฟอย่างที่บอกไป ส่วนเรื่องสูงต่ำนั้นอยู่ประมาณ 50-50 นะครับ ส่วนทางทีมเยือนนิวคาสเซิลนั้นลงสนามค่อนข้างหนักทีเดียวล่าสุดลงสนามในศึกคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนั้นแพ้คาบ้านต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-2 ก่อนหน้านั้นก็เจอกับบอร์นมัธในศึกเอฟเอคัพนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยเล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์คมา 4 เกมติดในทุกรายการแล้ว ล่าสุดลงสนามในเกมลีกก็ชนะลีดสุดมันครับ 4-3 แต่ปัญหาปีนี้ของนิวคาสเซิลอย่างที่ทราบกันคือเกมเยือนนั่นเองนะครับ 6 นัดหลังแพ้ไปถึง 4 แต่ว่าเกมล่าสุดนั้นบุกไปเยือนเบอร์ลี่ถล่มไปได้ถึง 3-1 นะครับพวกเขาทำกำไรแค่ 2 เกมจากชัยชนะที่ว่ามาที่เหลือเจ๊งหมดนะครับแล้วก็มักจะออกสูง ส่วนตัวผู้เล่นในวันนี้นะครับเจ้าบ้านวูฟของทางร็อบเอ็ดเวิร์ดส์ ยังนำโดยควางฮิชานนะครับแล้วก็โทลูอาโรโคโดเร่ส่วนมิดฟิลด์ยังมีอย่างทางชาวโกเมสมาตุสมาเน่แล้วก็โรดิโกโกเมสเหมือนเดิมนะครับส่วนทางนิวคาสเซิลโปรแกรมค่อนข้างชุกนะครับแต่ว่าเอ็ดดี้ฮาวก็ น่าจะใช้ชุดเดิมๆนี่แหละครับ มิดฟิลด์ก็ซันโดรโตเล่จอลิงตันแล้วก็บรูโน่กิมาไรส์นารุคาวีบาร์นส์แอนโทนีกอร์ดอนแล้วก็จอห์นวิซ่าอาจจะเป็นนิกวาร์มาเดอร์สตาร์ทก็ได้นะครับก็ดูจาก line-up เนี่ยก็เป็นนิวคาสเซิลแหละที่ดูดีกว่าอย่างไรก็ตามคู่นี้ผมเอ็นเอียงไปทางเจ้าบ้านทีเดียวนะครับวูฟใน 3-4 เกมที่ผ่านมาฟอร์มน่าประทับใจแล้วก็เล่นดีขึ้นเลยนะครับ ส่วนนิวคาสเซิลครับ ปัญหาของพวกเขาคือเกมนอกบ้านทีเดียววันนี้จะบุกมาชนะไม่ง่ายนะครับถึงแม้ทุกสำนักจะดูมั่นใจสาลิกาดงแต่ต้องมองว่าวันนี้เจ้าบ้านอย่างวูฟเนี่ย ไม่น่าจะแพ้นะครับ คู่ที่ 2 ยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านพบทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน เจ้าบ้านแอสตันวิลล่ายังเป็นทีมที่ฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับล่าสุดอูไนเอเมรี่เฮดโค้ชก็เพิ่งได้รับรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมของ เดือนที่ผ่านมาด้วยนะครับไม่รู้จะเป็นอาถรรพ์ไหมนะครับ ส่วนทางเอเวอร์ตันของเดวิดมอยช่วงหลังก็ฟอร์มฝืดนะครับอันดับอยู่ที่ 12 ทีเดียววันนี้เรทราคาเปิดมาก็แน่นอนอยู่ที่เจ้าบ้านวิลล่านะครับขยับจากจุด5เนี่ยวิ่งไปจุด75ราคาก็เริ่มมั่นใจแอสตันวิลล่ามาขึ้นเรื่อยๆนะครับ คู่นี้เจอกันมา10 ครั้งนั้นวิลล่าชนะ ได้ถึง7 Head to Head ดีกว่ากันเลยนะครับเกมแรกเจอกันที่บ้านของเอเวอร์ตันเมื่อเดือนกันยายนนะครับในเกมแรกของฤดูกาลเสมอกัน 0-0 นะครับ ส่วนที่วิลล่าปาร์คเองวิลล่าเปิดบ้านชนะเอเวอร์ตันมา 4 ฤดูกาลติดนะครับปีที่แล้วชนะ 3-2 ใน 4 ปีหลังก็เลยทำให้แอสตันวิลล่าเจ้าบ้านซึ่งมักจะเป็นบอลต่อก่อนเริ่มเกมทำกำไรซะมากกว่านะครับแล้วก็คู่นี้ออกสูงมา 4 ปีรวดแล้ว สำหรับแอสตันวิลล่า10 นัดหลังสุดเก็บชัยชนะได้ถึง 8 เกมในทุกรายการนะครับที่แพ้ก็แพ้อาร์เซนอลนั่นแหละ ล่าสุดลงสนามในศึก FA คัพก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปอย่างสวยงามนะครับบุกชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2-1 ส่วนในเกมลีกล่าสุดสะดุดเสมอเล็กน้อยครับเสมอพาเลซ 0-0 แต่ว่านั่นเป็นเกมเยือนเพราะว่าถ้าได้เล่นในบ้านบอกเลยว่าวิลล่าดีมากครับชนะ 9 เกมติดในทุกรายการส่วนในเกมลีกชนะมา 7 เกมรวดนะครับล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะฟอเรสต์3-1 พวกเขาทำกำไรในบ้านถึง 70% หน้าตามสุดๆแล้วก็มักจะออกสูงนะครับ ส่วนทางฝั่งเอเวอร์ตันนี่ก็เพิ่งลงสนามในศึกเอฟเอคัพแต่ตกรอบนะครับเล่นในบ้านเสมอกับซันเดอร์แลนด์ในเวลาและก็แพ้จุดโทษส่วนในเกมลีกล่าสุดนั้นเปิดบ้านทำได้แค่เสมอบ๊วยอย่างวูฟ 1-1 นะครับคือเอเวอร์ตันเนี่ย6เกมหลังชนะแค่นัดเดียวนะครับคือเกมเยือนล่าสุดนั่นเองที่บุกชนะ Nottingham Forest เรียกได้ว่าฟอร์มช่วงหลังค่อนข้างฝืดนะครับแต่การทำเงินในเรื่องของการเล่นนอกบ้านดีทีเดียว5นัดทำกำไรไป3ก็เกินครึ่งนะครับแล้วก็มักจะออกต่ำ line up ในวันนี้แอสตันวิลล่าโตค่อนข้างสมบูรณ์ก็ไม่มีดอนเยลมาเล่นนะที่ย้ายทีมไปแล้วนะครับอย่างไรก็ตามแนวรุกที่มีค่อนข้างจะสมบูรณ์มากนะครับโอลิเวอร์กินส์มอร์แกนโรเจอร์จอห์นแม็กกินแล้วก็เอมิโลบุนเดีย ส่วนทางเอเวอร์ตันนะครับชุดนี้ยังนำโดยทิโนแบร์รี่ดไวท์แม็กนิวแจ็คกรีริชแล้วก็เทเลอร์ดิปลิง ก็สำหรับเกมคู่นี้อิโต้ยังชอบไปที่แอสตันวิลล่านะครับเล่นที่วิลล่าปาร์คแข็งแกร่งมาตรฐานสูงมากนะครับ ก็ดูเป็นต่อตามราคาที่เปิดมาเลยนะครับถ้ารักษามาตรฐานได้แบบนี้ ผมว่าวิลล่ามีโอกาสชนะเกิน1ลูกด้วยซ้ำนะครับในคืนนี้ คู่ต่อไปเป็นศึกลาลีกาสเปนในเวลา 4 ทุ่ม 15 นาทีนะครับตรามีแอตเลติโกมาดริดจะเปิดบ้านพบกับอลาเบส สำหรับแอตเลติโกมาดริดก่อนเริ่มเกมรั้งอันดับ 4 นะครับ 19 นัดมี 38 คะแนน ปีนี้ตราหมีก็ลุ้นแชมป์เหนื่อยนะครับก็ต้องลุ้น top 4 เอา ส่วนทางอาลาเบสช่วงหลังก็ฟอร์มไม่ดีอันดับหล่นไปที่ 16 นะครับมี 19 คะแนนอยู่เหนือโซนตกชั้นนะแค่ 2 แต้มเองนะครับวันนี้วงการได้เสียก็ให้ตราหมีเล่นในบ้านเป็นต่ออยู่แล้วนะครับราคาเปิด 1.25 นี่บางสำนักขยับไป 1.5 เลยนะครับ ตราหมีต้องชนะเกิน 1 ลูกเท่านั้นถึงจะทำกำไรเจอกันมา 10 ครั้งแอตเลติโกมาดริดชนะ 6 ครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 2 เกมแรกเจอกัน ที่บ้านของอาลาเบสปีนี้เนี่ยกลายเป็นเสมอ 1-1 นะครับนี่อาลาเบสกินเดิมพันเหนือตราหมีมา 5 เกมแล้วเย่าเยือนนะครับส่วนในบ้านของแอตเลติโกมาดริดก็เหนือกว่านะครับเปิดบ้านชนะอาลาเบสมาทั้งหมด 7 ฤดูกาลติดแต่ว่า 2 ปีหลังชนะแบบเบียดเบียดนะครับ 2-1 มา 2 ปีแล้ว ปีที่แล้วก็ต่อลูกกว่านะครับทำให้บอลรองกิน ดูแล้วบอลรองดูจะเข้าบ่อยกว่านะเนี่ยถ้าดูจากสถิตินะครับแล้วก็คู่นี้นั้นมักจะออกสูงเลยยิงกันเยอะ สำหรับแอตเลติโกมาดริดลงสนามในโคปาเดเรบุกเฉือนชนะเดปอร์ติโวลาคอรุญญา 1-0 แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับส่วนในเกมลีกนั้นล่าสุดทำได้แค่บุกเสมอกับเรอัลโซเซดัด คือเล่นนอกบ้านนั้นดูจะฝืดๆอย่างไรก็ตามในบ้านปีนี้แอตเลติโกมาดริดเล่นในบ้านยังไม่แพ้ใครแล้วก็ตอนนี้ชนะมา 5 เกมติดนะครับ ล่าสุดเปิดบ้านเฉือนชนะบาเลนเซีย 2-1 คือตราหมีเนี่ยเล่นในบ้านโอกาสคว้า3แต้มมาสูงอยู่แล้วอยู่ที่ว่าจะยิงผ่านราคาให้กับท่านต่อหรือเปล่าเท่านั้นเองครับอย่าง 5 นัดหลังทำกำไรไป 2 เจ๊งไป 2 แล้วก็ยกไป 1 ก็ถือว่าทำเงินประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็มักจะออกสูง ส่วนทางอาลาเบสก็ลงสนามในบอลถ้วยโคปาเดลเรย์เช่นกันนะครับ เข้ารอบต่อไปด้วยการเปิดบ้านเอาชนะราโยบายกาโน2-0 ส่วนเกมในลีกของอาลาเบสปัญหาหนักคือเล่นนอกบ้านนะครับ ปีนี้เล่นเกมเยือนนี้โคตรแย่เลย นี่แพ้เกมเยือนมาทั้งหมด 6 เกมติด ล่าสุดไปเยือนเบียเรลแพ้กลับมา 3-1 แล้วก็พวกเขาเจ๊งเดิมพันแทบจะทุกเกมเลยเมื่อเล่นนอกบ้านในช่วงนี้ แล้วก็ออกสู่มา 3 เกมรวดนะครับ วันนี้แอตเลติโกมาดริดของดิโกซิเมโอเน่ครับในรุกยังนำโดยทั้งจูเลียน อัลวาเรส แล้วก็อเลสซานโดโซลัส มิดฟิลด์ยังมีพาโบล บาริออส โกเกแล้วก็เอสบาเอนาครับ ชุดทางอาลาเบสของเอดูโด คูเดนรุกมีอย่างโทนี่ มาร์ติเนส แล้วก็ไอตอร์ มามัส ก็ถือว่าดูเป็นรองพอสมควรนะครับสำหรับเกมในวันนี้ผมว่าน่าเล่นไปที่บอลต่ออย่างแอตเลติโกมาดริดคือตามมาตรฐานเล่นในบ้าน พวกเขามี 2-3 เม็ดให้เห็นนะครับบวกกับอาลาเบสที่เล่นเกมเยือนฝืดมาก ดูแล้ววันนี้ไม่น่าจะบุกมาเจาะแอตมาดริดได้ ถึงแม้ดูจาก Head to Head เนี่ยบอลรองเข้าบ่อยแต่คืนนี้ไม่น่ารอดนะครับ เลือกต่อตราหมี คู่ต่อไปเป็นศึกลาลิกาสเปนในเวลาตี 3นุ่นเลยนะครับเรอัลโซเซดัดจะเปิดบ้านพบกับจ่าฝูงอย่างบาร์เซโลนา เจ้าบ้านเรอัลโซเซดัดปีนี้ฟอร์มไม่ดีนะ แต่ว่าช่วงหลังก็กระเตื้องขึ้นมา คืออันดับเนี่ยอยู่ที่ 11 ก็จริงนะครับ แต่ว่ามี 21 คะแนนเนี่ย อยู่เหนือโซนตกชั้นแค่ 4 แต้มนะครับ วันนี้เจอบาร์เซโลนาที่ฟอร์มร้อนแรงชนะมารัวๆ ตอนนี้นำโด่งเป็นจ่าฝูงมี 49 คะแนนนะครับ วันนี้บาร์ซ่าก็ต้องเน้นเพราะว่าต้องการหนีเรอัลมาดริดไปนะครับ เจอกันมา 10 ครั้งบาร์ซ่าชนะได้ 8 เกมแรกเจอกันบาร์เซโลนาก็เปิดบ้านชนะ 2-1 นะครับ ส่วนที่อนอต้าบ้านของทางเรอัลโซเซดัดเอง พวกเขาเพิ่งมีชัยชนะเหนือบาร์ซ่าเมื่อปีก่อนเท่านั้นเองครับ 1-0 ที่เหลือนั้นมักจะคาบ้านนะครับทำให้ใน 5 ฤดูกาลหลังสุดเป็นบาร์ซ่าครับบุกมากินแต้มต่อถึง 4 ส่วนค่ำคืนวันนี้นะครับวงการได้เสียก็เปิดให้บาร์ซ่าบุกมาต่อที่ 1 ลูกเต็มๆก็น่าสนใจครับสำหรับราคานี้ คือเรอัลโซเซดัดเนี่ยไม่แพ้ใครมา 5 เกมติดในทุกรายการแล้วนะครับ ล่าสุดลงสนามในศึกโคปาเดลเรย์ก็ต้องเล่นไปถึง 120 นาทีนะครับ เพราะว่าเล่นในบ้านทำได้แค่เสมอกับโอซาซูน่าในเวลา 2-2 ก่อนที่จะมาชนะด้วยการยิงจุดโทษ ส่วนในศึกลาลิกาสเปนก็ไม่แพ้ใครมา 3 เกมติดล่าสุดบุกชนะเกตาเฟ่ 2-1 อย่างไรก็ตามปัญหาปีนี้คือเกมเหย้าที่ไม่ได้แข็งแกร่งนะ เล่นในบ้านไม่ชนะใครมา 3 เกมติดคาบ้านต่อทั้งบิยาเรลกีโรนาแล้วก็ล่าสุดยันเสมอแอตเลติโกมาดริดได้ทำให้ 3 เกมหลังนั้นเจ๊งไปถึง 2 นะครับ มาเจอกับบาร์ซ่าที่ฟอร์มช่วงนี้โคตรโหดนะครับ นี่ชนะมา10 เกมติดในทุกรายการ หลังจากไปคว้าแชมป์สเปนิชซูเปอร์คัพเอาชนะ คู่รักคู่แค้นอย่างมาดริดมาได้ ลงสนามในเกมที่ผ่านมาในศึกโคปาเดลเรย์เช่นกันแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ บุกชนะราซิ่งซานตาเดร์ 2-0 บาร์ซ่านี่ทำกำไรมา 5 เกมติด แล้วผลงานในลีกยังร้อนแรงเหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะเกมเยือนที่ชนะมา4เกมรวด และใน4เกมนั้นพวกเขาผ่านราคาหมดเลย ลงสนามล่าสุดไปเยือนเอสปันยอนถือว่าเป็นเกมยากนะครับพวกเขาต่อ1ลูกแบบนี้ กินเต็มๆสำหรับบาซ่าคือต่อ1ลูก2ครั้งหลังนี่ผ่านหมดนะสำหรับบาซ่า สำหรับเรอัลโซเซียดาดของเฮดโค้ชเปเยกริโน มาตาราโซ วันนี้แนวรุกยังนำโดยมิเกลโอชาบาวเบรสเมนเดสกอนซาโล กุเดสแล้วก็ทาเคฟูซาคุโบะก็ถือว่าจัดเต็มได้นะครับส่วนทางบาซ่าของฮันส์ฟลิกแทบจะไม่มีปัญหาตัวเจ็บตัวแบนเลยนะครับจะขาดแค่กาบี้ที่เจ็บยาวแนวรุกวันนี้ยังมีเฟรนตอเรสที่ฟอร์มดีมากนะครับลามินยามาฟามิโลเปสราฟินยา หรืออาจจะเป็นโรเบิร์ตเลวดอฟสกี้ลงสตาร์ทก็ได้นะครับ ซึ่งเกมในวันนี้โตมองว่าถึงแม้โซเซียดัดจะไร้พ่ายมาสักพักแต่การเจอกับบาซ่าในทีนี้บอกเลยว่าน่าจะต้านยากนะครับบาร์เซโลนาอย่างที่บอกไปต้องเน้นแล้วก็ต้องการหนีเรอัลมาดริดคู่แข่งที่กำลังเป๋อยู่เนี่ย วันนี้ผมว่าบาซ่าน่าลงทุนมากกว่าครับ คู่ที่ 5 เปลี่ยนบรรยากาศไปศึกกันโชสระอิตาลีกันบ้างนะครับในเวลาเที่ยงคืนตรงครับโตริโนเปิดบ้านพบกับโรม่า เจ้าบ้านกระทิงหินโตริโนอันดับอยู่กลางๆนะครับอยู่ที่ 12 นะครับก่อนเริ่มเกม 20 นัดมี 23 คะแนนก็น่าจะชิวๆในปีนี้ส่วนทางแอสโรมาปีนี้เนี่ยปรากฏสติเหลือเชื่อนะไม่มีเสมอเลยครับไม่ชนะก็แพ้ ระดับ 5 ครับ 20 นัดมี 39 คะแนนก็ลุ้น top four ได้นะสำหรับโรมา เกมในวันนี้ มองโรม่าเหนือกว่าในทุกสำนักเลยนะครับราคาเปิดก็มี 0.5 บ้างปอปอบ้างนะครับเงื่อนไขนี้โรม่าต้องบุกเก็บ3แต้มนะครับคู่นี้เพิ่งเจอกันไม่กี่วันที่ผ่านมานั่นเองในศึกโคปาอิตาเลียแล้วเป็นโตริโน่นะครับ ถือว่าพลิกล็อกนะบุกชนะโรม่าถึงโอลิมปิกสเตเดียม3-2 แล้วเกมแรกที่เจอกันก็เป็นโตริโน่นะบุกชนะโรม่าในศึกกัลโช่เมื่อเดือนกันยา 1-0 ปรากฏโตริโน่จัดโรม่ามา2เกมติดวันนี้ได้ไม่รู้ใครจะย้ำแค้นใครจะแก้แค้นกันก่อนนะครับอย่างไรก็ตามที่บ้านของโตริโน่สติเป็นรองสุดๆพวกเขาแพ้คาบ้านต่อโรม่า6 จาก 8 ปีหลังทีเดียวปีที่แล้วโรม่าก็บุกชนะ 2-0 นะครับก็เลยทำให้เป็นหมาป่าโรม่าบุกมาทำกำไรซะมากกว่าครับ สำหรับโตริโน่ก็ลงสนามล่าสุดในการบุกชนะโรม่านั่นเองส่วนในเกมลีกแพ้ต่ออตาลันตา 2-0 เกมเหย้าของโตริโน่เนี่ยค่อนข้างมีปัญหาทีเดียวนะครับ พวกเขาแพ้คาบ้าน 4 จาก 5 เกมหลัง เกมที่แล้วก็คาบ้านต่ออูดิเนเซ่ 1-2 นะครับทำให้เมื่อเล่นในบ้านไม่ค่อยน่าตามเลยนะในเรื่องของการลงทุนนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่มักจะออกสูง ส่วนทางโรม่านะครับ หลังจาก แพ้ต่อโตริโนวันนี้ก็ได้กลับมาแก้แค้นเร็วเลย ส่วนในเกมลีกเพิ่งเปิดบ้านชนะซาโซโล 2-0 นะครับ ส่วนเกมเยือนของทางโรม่าเองก็มีสะดุดให้เห็น เล่นนอกบ้าน 4 นัดหลังนี่แพ้ไป 3 เพิ่งบุกชนะเลเช่ในเกมที่ผ่านมาเท่านั้นเองครับทำให้เกมเยือนของพวกเขาก็ไม่ค่อยน่าตามเช่นกัน สำหรับ line up ในวันนี้โตริโนของมาโกบาโรนีตัวเจ็บยังเยอะนะครับ วันนี้แนวรุกมีอย่างทางจีโอนี่ชิเมโอเน่เชอดัมส์นิโคลาวลาซิช เหมือนเดิมนะครับ ส่วนโรม่าของทางจานเปียโรแกสเปรินีเนี่ยตัวเจ็บก็มีไม่น้อยนะครับแต่แนวรุกยังนำโดยทั้งสเตฟานเอลชาราวีปาโลดีบาล่ามัตเทซูเล่ สำหรับเกมในคู่นี้อิโต้แอบชอบไปที่โรม่านะครับถึงแม้เจอกับโตริโน่2เกมในปีนี้แพ้หมดเลย แต่คืนนี้ผมว่าโรม่าของแกสเปรินีต้องแก้เกมสักหน่อยนะครับบวกกับโตริโน่ปีนี้ปรากฏเล่นในบ้านไม่ค่อยได้เรื่องเลย ราคาแบบนี้ผมว่าน่าลุ้นไปที่โรม่านะครับสักเม็ดเดียวก็พอจะทำกำไรให้เราได้แล้วนะครับ คู่สุดท้ายในวันนี้ครับยังอยู่กันที่อิตาลีนะครับเอซีมิลานนั้นจะเปิดรังพบกับเลเช่คู่นี้จะลงเตะเวลา 02:45 เอซีมิลานปีนี้ก็ถือว่ามีลุ้นแชมป์ทีเดียวนะครับก็ลุ้นแชมป์กับทีมร่วมเมืองอย่างอินเตอร์นั่นแหละเพราะผลงานดีมากครับ20 นัดมี 43 คะแนนวันนี้เจอทีมท้ายตารางอย่างเลเช่ที่มี 17 แต้มวันนี้มิลานก็ต้องหวัง 3 แต้มอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าจะสามารถยิงผ่านราคา 1.5 ที่หลายสำนักตั้งไว้ได้หรือเปล่านะครับคู่นี้เจอกันก็เสร็จมิลานนะครับชนะเลเช่มา 5 เกมรวดในทุกรายการ เกมแรกที่เจอกันในลีกก็มิลานบุกชนะ 2-0 ส่วนล่าสุดเจอกัน เป็นโคปาอิตาเลียครับมิลานก็เปิดซานซีโร่ถล่ม 3-0 Head to Head เป็นมิลานที่ชนะเยอะและทำกำไรเหนือกว่าตลอดนะครับส่วนที่ซานซีโร่เฉพาะในเกมลีกเอซีมิลานเปิดบ้านชนะเลเช่แทบจะ 100% แล้วก็ชนะแบบกระจุยนะครับฤดูกาลที่แล้วถล่มถึง 3-0 ทำให้เป็นปีศาจแดงดำครับเล่นที่นี่กินเดิมพันแทบจะ 100% เอซีมิลานลงสนามล่าสุดนั้นบุกเบียนโคโม่ไม่ใช่เกมง่ายครับแต่ว่าก็บุกชนะได้ครับ3-1 เป็น 3 แต้มสำคัญเพราะว่ามิลานก่อนหน้านั้นเนี่ยสะดุดในลีกมา 2 นัดนะครับส่วนที่ซานซีโร่เองปีนี้พวกเขา ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ8 นัดหลังชนะ 5 เสมอ 3 เพียงแต่ว่าสะดุดบ่อยไปหน่อยอย่างล่าสุดทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับเจนัวนะครับ1-1 แต่ในภาพรวมยังดูว่าน่าตามนะครับเล่นในบ้าน 8 นัดทำกำไรได้ถึง 5 ก็อยู่ที่ประมาณ 60% ส่วนทางฝั่งเลกเช่ครับเกมที่แล้ว มาเล่นที่มิลานนี่แหละแต่ว่าไปเยือนอินเตอร์ที่สนามแห่งนี้ปรากฏแพ้แค่ 1-0 นะครับทั้งที่โดนไล่ยำทั้งเกม ทำให้พวกเขาเป็นฝ่ายทำกำไรเป็นรอง2ลูกนะครับส่วนเกมนอกบ้านของทางเลกเช่แพ้3จาก4เกมหลังแต่ว่าใน2เกมล่าสุดเป็นฝ่ายกินแต้มต่อนะครับไปเยือนยูเว่เสมอได้ไปเยือนอินเตอร์แพ้1ลูกดังนั้นคืนนี้มาเยือนเอซีมิลานจะทำให้แพ้แบบเบียดได้อีกหรือเปล่านะครับ อย่างไรก็ตามวันนี้เอซีมิลานของทางแม็กซ์อเลกรีจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวหลักอยู่กันครบนารุกราฟาเอลอาลคริสเตียนพูลิซิชคริสโตเฟอร์อินคุนคูอาดรินราบิโอครับส่วนทางเลกเช่วันนี้นารุก มีอย่างทางลาเมกบันดา ริคาโดซอตติลแล้วก็ซาติโกเปรอตติ เกมในคืนวันนี้ผมขอไปมิลานแล้วกันนะครับถึงแม้เลเช่เกมเยือน2นัดล่าสุดจะเป็นฝ่ายกินแต้มต่อในฐานะเกมเยือนนะครับแต่มิลานผมยังมองว่าเหนือกว่านะครับบวกกับเล่นที่ซานซีโร่ปีนี้แข็งแกร่งเอาเรื่องผมมองมิลานน่าจะชนะสัก 2-0 ได้อยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวมาสรุป ทัศนะ 6 คู่ในวันนี้กันนะครับปรากฏคู่แรกเป็นคู่เดียวนะที่ผมชอบไปที่บอลรองอย่างวูฟที่สกอร์ต่ำนะครับที่เหลืออีโต้ไปบอลต่อหมดนะทั้งวิลล่าสกอร์สูงแอตมาดริดสกอร์สูง บาร์ซ่าสกอร์ต่ำโรม่าสกอร์ต่ำแล้วก็คู่สุดท้ายเอซีมิลานที่สกอร์สูงนะครับมาดูกันว่า จะเข้ากันกี่คู่นะครับอย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกทายสกอร์คู่วิลล่ากับเอฟเวอร์ตันด้วยนะครับก็วันนี้ทั้งหมด6คู่ก็จบเรียบร้อยไปแล้ว เพื่อนๆฟังแล้วจะสวนจะตามจัดไปได้เลยนะครับวันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ